กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะพูดถึงเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เกมเพาะกระเจียวตัวเองกันเพื่อนฟังไม่ผิดกันเพื่อนผู้ชายคนนี้เขาไปผ่าเบนซ์มากันเพื่อน modify แบบเต็มๆมาจากเรือนจำกันเพื่อนเป็นของสมน้ำหน้าคุณแน่ไม่ใช่นะครับเป็นของสมนาคุณจากเรือนจำจากกรมราชทัณฑ์กันเพื่อนกะว่าเอาออกมาใช้งานแบบเต็มอัตราแบบเต็มกำลังกันเพื่อนกะว่าให้ผู้หญิงประทับอกประทับใจแต่ที่ไหนได้กันเพื่อนมีแฟนแฟนก็ทิ้งไปขอเอากะหรี่กะหรี่ยังเมินกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดก็ก่อเหตุกันเพื่อนไปบุกข่มขืนไปบุกกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตนแล้วปรากฏว่าเหยื่อจำกระเจียวได้กันเพื่อนเขาก็เลยเกมเพราะกระเจียวตัวเองกันเพื่อนเรื่องราวนี้นะจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่ชุมชนทุ่งเสาตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันเพื่อนมีคู่ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกันจะเรียกว่าชายหญิงก็ไม่ใช่กันเพื่อนเนื่องจากว่าฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายรับนะครับตรงนี้เองเขาเป็นสาวประเภท2ไม่ใช่การบูลลี่หรือว่าการประนามหรือว่าการดูถูกแต่ประการใดกันเพื่อนอธิบายให้เพื่อนเข้าใจเท่านั้นเองกันเพื่อนสาวประเภท2คนนี้อายุ19ปีกันเพื่อนเธอเองมีชื่อว่าลินกันเพื่อนลินเองเป็นหญิงสาวหน้าตาดีแม้ว่าจะเป็นกระเทยก็ช่างกันเพื่อนแต่ผิวพรรณเธอลักษณะคล้ายผู้หญิงเลยกันเพื่อนหุ่นก็ดีหน้าตาก็ดีกันเพื่อนลินเองนะครับมีแฟนอายุ16ปีผมขอเรียกแฟนเธอว่าเอกแล้วกันกันเพื่อนเนื่องจากว่าเป็นเยาวชนลินกับเอกนะครับคบหากันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจเช่าห้องอยู่ด้วยกันที่ชุมชนทุ่งเสากันเพื่อนเป็นคอนโดแห่งหนึ่งกันเพื่อนมีอยู่4ชั้นห้องเช่าของลินอยู่ที่ชั้น3กันเพื่อนสองคนนี้ก็ใช้ชีวิตเฉกเช่นคู่สามีภรรยาคู่หนุ่มสาวทั่วๆไปกันเพื่อนไม่ได้มีอะไรผิดปกติแต่อย่างใดคนภายนอกมองไปนึกว่าชายหญิงด้วยซ้ำไปกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของลินนับมีรูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะดีกันเพื่อนเหมือนผู้หญิงแบบเป๊ะๆคนข้างนอกดูไม่ออกก็แล้วกันกันเพื่อนจนในที่สุดนะเหตุการณ์ที่รินกับเอกไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อนในวันที่31สิงหาคมปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมากันเพื่อนช่วงเวลาประมาณตี 4กันเพื่อนลินกับเอกนอนพักอยู่ในห้องพักของตัวเองกันเพื่อนจู่ๆก็ไฟดับกันเพื่อนพลึบลงเลยทีเดียวกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับลินก็เลยออกมาดูกันเพื่อนใครกันหน้ามาสับสวิตช์ไฟหรือว่ามีเหตุผลกลใดไฟถึงดับกันเพื่อนพอลินเปิดประตูห้องออกมาเท่านั้นกันเพื่อนปรากฏว่ามีชายชุดดำคนหนึ่งปรีเข้าไปในห้องของเธอกันเพื่อนแล้วก็ใช้มีดจี้คอเธอกันเพื่อนตรงนั้นเองนะครับลินก็ตกใจแบบสุดๆตัวของเอกเองก็ตั้งตัวไม่ทันกันเพื่อนชายคนนี้บอกว่าให้สองคนนี้อยู่เงียบๆมีอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ทำตามกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดชายคนนี้ก็เลยบอกว่าขอมีอะไรกับลินกันเพื่อน มันต้องการจี้ข่มขืนเธอครับเพื่อนเอกเองไม่กล้าช่วยลินกลัวว่าลินจะได้รับอันตรายเนื่องจากว่ามีมีดจี้คออยู่กันเพื่อนเอกเองก็นอนอยู่บนที่นอนแบบนิ่งๆแบบเงียบๆกันเพื่อนตรงนั้นเองนะครับลินก็เลยออกอุบายกันเพื่อนบอกว่าตัวเขาเองนะครับมีประจำเดือนกันเพื่อนไม่สามารถร่วมเพศได้กันเพื่อนไอ้คนร้ายคนนี้นะครับมันก็เลยตัดสินใจจะฝ่าไฟแดงกันเพื่อนมันบอกว่าให้รินนะครับเข้าไปล้างอวัยวะเพศในห้องน้ำกันเพื่อนบอกว่าถ้ามีประจำเดือนเดี๋ยวพี่โชว์สดให้ดูกันเพื่อนตรงนี้เองมันกะจะยกสดหรือยังไงอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อนในขณะที่ลินเดินไปล้างในห้องน้ำปรากฏว่าไอ้คนร้ายคนนี้มันเดินไปตามกันเพื่อนในขณะนั้นเองนะครับสิ่งที่มันไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกันเพื่อนเนื่องจากว่าน้องรินเองนะครับเธอเองก็มีกระบอกข้าวหลามเธอเองก็มีกระบอกไฟฉายเช่นเดียวกับโจรกันเพื่อนเธอยังไม่ผ่าตัดแปลงเพศกันเพื่อนการที่ผมบอกแบบนี้ไม่ใช่การดูถูกหรือว่าการบูลลี่เพศแต่อย่างใดกันเพื่อนเล่าไปตามเนื้อผ้าให้เพื่อนๆเห็นภาพเท่านั้นเองกันเพื่อนว่าน้องลินเองเธอก็มีกระเจียวเหมือนกันกับโจรกันเพื่อนโจรเองเห็นกระเจียวน้องลินนะครับถึงกับตกอกตกใจหน้าเหลอหน้าหลากันเลยทีเดียวกันเพื่อนไอ้ยะน้องรินเล่นงานโจรซะแล้วกันเพื่อนโจรเองคิดว่าน้องรินเป็นผู้หญิงมาโดยตลอดกันเพื่อนเนื่องจากว่าไอ้โจรคนนี้เคยมาพักอาศัยอยู่ในตึกนี้กันเพื่อนเห็นน้องรินแล้วก็ตกหลุมรักกันเพื่อนคิดว่าน้องรินเป็นสาวสวยเป็นสาวงามกันเพื่อนตรงนี้เองมันก็เลยบุกมาข่มขืนกันเพื่อนพอเป้าหมายมันเปลี่ยนกันเพื่อนเห็นน้องรินเป็นกระเทยเห็นน้องรินเป็นสาวประเภท2ไอ้โจรร้ายมันก็เสียหัวแบบสุดๆกันเพื่อนคันจะทิ้งไปตรงนั้นเองก็เสียดายแถมมันมีอารมณ์ค้างอีกต่างหากกันเพื่อนมันกะมาแบบเต็มที่กระเจียวมันแข็งปังตรงนี้เองมันก็เลยไม่ทิ้งงานกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะครับไอ้โจรชั่วมันก็เปลี่ยนแนวมันก็เปลี่ยนทางกันเพื่อนเมื่อเห็นว่าน้องรินไม่ใช่ผู้หญิงมันก็เลยบังคับน้องรินขึ้นไปบริเวณดาดฟ้ากันเพื่อนที่ชั้น4ของตึกแห่งนี้กันเพื่อนเอามีดจี้คอน้องรินเดินตามตูดต้อยๆไปกันเพื่อนเมื่อน้องรินกับไอ้โจรชั่วขึ้นไปถึงชั้น4ปรากฏว่าไอ้โจรชั่วขอมีเพศสัมพันธ์ทางรูทวารหนักกันเพื่อนตอนแรกกะเอาข้างหน้ากะฝ่าไฟแดงตอนหลังมาฝ่าไฟเหลืองซะแล้วกันเพื่อนกะมีเพศสัมพันธ์ทางรูตูดกันเพื่อนนี่คือสไตล์ของไอ้โจรชั่วกันเพื่อนข้างหน้าไม่ได้ข้างหลังก็ยังดีกันเพื่อนตรงนั้นเองน้องลินไม่สามารถปฏิเสธได้กันเพื่อนถูกเอามีดจ่อคอน้องรินก็เลยจำเป็นต้องถอดกางเกงให้มันสอดใส่กันเพื่อนสอดใส่บริเวณรูทวารหนักกันเพื่อนประเด็นสำคัญคือไอ้โจรชั่วไม่สามารถสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปในรูทวารหนักได้กันเพื่อนเนื่องจากว่าอวัยวะเพศของมันโมดิฟายมากันเพื่อนมันผ่าเบ้นมามันฉีดยกดอกมากันเพื่อนบานเป็นดอกเห็ดบานเป็นไส้กรอกทอดเลยกันเพื่อนอย่าว่าแต่รูทวารเลยกันเพื่อนรูจิ๋มเองยังจะเข้าไม่ได้กันเพื่อนตรงนี้เองมันฉีดมาใหญ่เกินกันเพื่อนฉีดมาเกินอัตราจึงเข้าไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดมันก็ยักแย่ยักยันพยายามยัดแล้วยัดอีกถุยน้ำลายใส่กระเจียวก็ยังไม่เข้ากันเพื่อน ปั่นจนแห้งปั่นจนเปียกปั่นจนเหนื่อยก็ไม่เข้ากันเพื่อน ตรงนั้นเองครับน้องรินเองก็รู้สึกเจ็บรูตูดเป็นอย่างมากกันเพื่อน เธอเองพยายามกัดฟันดังก๊อดก๊อดกันเพื่อน เพื่ออดทนรนให้ไหวกันเพื่อน ตรงนี้เองไม่สามารถต่อสู้ดิ้นรนได้ เนื่องจากว่าคนร้ายมีมีดกันเพื่อน เธอก็พยายามยืนจังก้าให้มันแยงให้มันแทงตรงนั้นเองเธอเหน็ดเธอเหนื่อยกันเพื่อน เธอก็เลยบอกว่าพอเถอะพี่หนูเจ็บปวดเหลือเกิน สุดท้ายแล้วเจ้าโจรชั่วก็เลยถอดใจกันเพื่อน ตรงนั้นเองครับโจรชั่วบอกว่าไหนๆก็ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วมันค้างเหลือเกินกันเพื่อน กระเจียวมันแข็งโดกันเพื่อน มันก็เลยบอกว่าให้เธอสำเร็จความใคร่ผ่านปากให้ได้ไหม เธอเองก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงกันเพื่อนมีดมันจ่อคอเธออยู่ เธอก็เลยอมกระเจียวให้มันกันเพื่อน แต่ตรงนี้เองต้องกราบเรียนตามตรงกันเพื่อนแม้แต่อมยังไม่ได้กันเพื่อน เนื่องจากว่าปลายกระเจียวของไอ้โจรชั่วมันฉีดยกดอกมากันเพื่อน พอน้องรินอมกระเจียวให้มันปรากฏว่าเธอเองอ้วกแตกกันเพื่อน เม็ดคงเม็ดข้าวก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับอ้วกใส่กระเจียวของโจรชั่วไปเลยกันเพื่อน ตรงนี้เองนะครับโจรชั่วเสียหัวเป็นอย่างมากกันเพื่อน ค้างก็ค้างอยากมีเซ็กก็อยากมีเซ็กแต่ทำอะไรไม่ได้ โดนน้องลินอ้วกใส่ไปชุดหนึ่งกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดมันก็เลยปั่นกระเจียวตัวเองแล้วก็ชักว่าวเพลินๆไปกันเพื่อน จบเรื่องจบราวไปกันเพื่อนนี่แหละครับคือผลของโจรชั่วที่ไปโมดิฟายมา สุดท้ายท้ายสุดนะครับไอ้โจรชั่วคนนี้ก็เสียหัวแบบสุดๆ มันก็เลยลงมาที่ห้องของน้องรินกันเพื่อน แล้วก็ขโมยโทรศัพท์2เครื่องไปแบบลอยนวลกันเพื่อน ตรงนั้นเองครับน้องลินก็ได้แต่นั่งอกสั่นขวัญแขวนกันเพื่อนคุยกับเกมครับเพื่อนบอกว่าจะเอายังไงดี เกมเลยบอกว่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยตรงนี้ถูกข่มขืนแล้วถูกอนาจารแล้ว ถือว่าสำเร็จแล้วกันเพื่อนการกระทำแบบนี้คือความชั่วแบบสุดๆ เป็นการข่มขืนอนาจารอย่างเห็นได้ชัดกันเพื่อน หลายคนอาจจะงงกันเพื่อนไม่สามารถสอดใส่ได้ทำไมเรียกว่าการข่มขืนอนาจารเนื่องจากว่าการข่มขืนกระทำชำเราหรือว่าการข่มขืนลักษณะแบบนี้ เป็นการสอดใส่อวัยวะเพศเข้าไปในร่างกายของอีกฝ่ายหนึ่งแบบไหนก็ได้กันเพื่อน ใส่ปากก็ได้หรือแม้แต่ใส่รูทวารหนักใส่ข้อพงข้อพับตรงนี้เองเขาเรียกว่าการขืนใจเขาเรียกว่าการกระทำชำเราทั้งหมดทั้งมวลกันเพื่อน นี่คือการข่มขืนนี่คือการกระทำอนาจารกันเพื่อน สุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาตรวจนะครับในพื้นที่ที่เกิดเหตุกันเพื่อน ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้หลักฐานเด็ดนั่นก็คือกล้องวงจรปิดกันเพื่อน เห็นได้ชัดว่าโจรนี่คือใครไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันเพื่อน โจรเองครับมันอยู่ที่ซอยเทียนอุทิศกันเพื่อนตรงนี้เองนะครับเป็นซอยใกล้ๆกับที่เกิดเหตุนี่เลยครับรู้หน้ารู้ตากันเป็นอย่างดีเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไอ้คนนี้จับบ่อยแล้วเพื่อนเนื่องจากว่าโจรคนนี้หรือว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นเด็กล่อเพื่อนติดคุกติดตารางมาแล้วหลายครั้งหลายหนกันเพื่อนประวัติไม่ธรรมดากันเพื่อนเสพยาแล้วออกข่มขืนเสพยาแล้วออกชิงทรัพย์ ลักษณะแบบนี้คือโจรคนนี้ทำกันเพื่อน โจรคนนี้มีชื่อว่าภูริวิทย์อายุ 34 ปี ผมขอเรียกว่าไอ้วิทย์แล้วกันครับเพื่อนวิทย์เองนะครับเป็นชาวตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่แหละครับเพื่อนอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไม่มากเลยครับเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปคุมตัวที่บ้านพักครับเพื่อนภูริวิทย์เองนะครับหรือว่าไอ้วิทย์เองก็ปฏิเสธกันเพื่อนตอนแรกบอกว่าผมไม่รู้เรื่องรู้ราวผมไม่ได้ก่อเหตุแต่ประการใดสุดท้ายท้ายสุดครับแม้ว่ามันจะไม่มีไฟแม้ว่ากล้องวงจรปิดจะเห็นแค่เงาสลัวสลัวตรงนี้เองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่บอกกับภูริวิทย์ว่าปฏิเสธก็ไม่เป็นไรกันเพื่อนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้ภูริวิทย์ยืนยันอย่างเดียวเท่านั้นนั่นก็คือกระเจียวกันเพื่อนถ้ากระเจียวเดิมๆกลับบ้านได้เลยแต่ถ้ากระเจียวโมมาอันนี้ติดคุกยาวๆกันเพื่อนภูริวิทย์เองก็ชั่งใจอยู่นานสองนานจึงยอมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูกันเพื่อนปรากฏว่าเปิดออกมาโมดิฟายมาแบบเต็มๆกันเพื่อนทั้งผ่าเบนซ์ทั้งฉีดยกดอกอันนี้มีมาครบกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ตำรวจขอดูกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีการเรียกน้องรินมาตรวจสอบหลักฐานกันเพื่อนว่าใช่กระเจียวในค่ำคืนนั้นหรือไม่น้องลินบอกว่าจำได้จนวันตายกันเพื่อนกระเจียวอันนี้แหละที่เธอแทบอ้วกแทบพ่นกันเพื่อนเธอบอกว่ามันแปลกประหลาดมากๆมันน่ากลัวมากๆเธอจำได้เป็นอย่างดีกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะภูริวิทย์ก็เลยยอมจำนนต่อหลักฐานกันเพื่อนมีผู้เสียหายมายืนยันมีผู้เสียหายมาบอกเขาก็เลยยอมก้มหน้ารับกรรมแต่โดยดีกันเพื่อนสุดท้ายแล้วนะชีวิตของภูริวิทย์ชายหนุ่มผู้มีกระเจียวพิสดารก็จบลงด้วย4ข้อหากันเพื่อน1ก็คือเสพยากันเพื่อนเขาเสพเมทแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้ากันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษ6เดือนถึง3ปีกันเพื่อน2ก็คือชิงทรัพย์กันเพื่อนตรงนี้เองอัตราโทษตั้งแต่10ปีถึง20ปีกันเพื่อน3ก็คือข่มขืนกระทำชำเรากันเพื่อนแม้ว่าจะเป็นกระเทยเราก็ทำไม่ได้กันเพื่อนเอาอะไรไปสอดใส่เขาเรียกว่าการกระทำชำเราหมดกันเพื่อนตรงนี้อันตรายมากๆอัตราโทษ4ปีถึง20ปีกันเพื่อน4ก็คือนะครับการบุกรุกยามวิกาลอันนี้อัตราโทษ2ปีเบาๆกันเพื่อนรวมเบ็ดเสร็จนะครับ 3-4 คดีน่าจะมีสัก 20-30 ปีในกระเป๋าแน่ๆสำหรับภูริวิทย์กันเพื่อนตรงนี้เองนะครับกระเจียวผ่ากระเจียวฉีดของเขาก็คงไม่ได้ใช้งานอีกนานกันเพื่อนเข้าไปในเรือนจำก็ไม่รู้จะไปใช้งานยังไงแล้วกันเพื่อนฉีดมาสักขนาดนี้อย่าว่าแต่ตูดกระเทยเลยกันเพื่อนตูดผมเองก็ไม่ไหวแง่ไม่ใช่นะตูดน้าผู้ใหญ่ตูดกระเทยรุ่นใหญ่ก็ไม่มีใครให้เอากันเพื่อนฉีกหมดครับเพื่อนขี้แตกเลือดกระจายกลายเป็นเรื่องสยดสยองนึกว่าหนังฉลองยิงภูเขาเผากระท่อมที่ไหนได้คนเอากันหลังบล็อกโอ้โหเรื่องใหญ่เลยกันเพื่อนถึงขนาดว่าตูดรั่วตูดพังลักษณะแบบนี้ไม่มีใครให้เอากันเพื่อนตรงนี้เองหวังว่าเพื่อนๆนะจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยกันเพื่อนนำไปประกอบในการพิจารณาโมดิฟายกระเจียวตัวเองกันเพื่อนทำแต่พอดีพองามฝังมุกสัก 2-3 เม็ดอันนี้พอเห็นด้วยอยู่กันเพื่อนมุกมันเอาออกง่ายกันเพื่อนอย่าไปฉีดอย่าไปผ่าเลยกันเพื่อนตรงนั้นเองมันแก้ไขยากกันเพื่อนมุกเองเอามีดสะกิดมันก็เด้งออกแล้วเพื่อนไม่พอใจก็ทิ้งลักษณะแบบนั้นมันรักษาง่ายกว่ามันดูแลง่ายกว่า ถ้าฉีดถ้าโมดิฟายมาเต็มๆตรงนั้นเองมันแก้ไขยากกันเพื่อน หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ ย้ำอีกทีนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การบูลลี่ หรือว่าการประจานเพศแต่อย่างใด เป็นเพียงการนำเสนอเรื่องราวข่าวข่าวเท่านั้นกันเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาพูดคุยกันมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณครับผม